สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo แชมป์ Mokuna Trio Rich and Smooth น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ยากจนครับ ชีวิตรับจ้างทำนาคนอื่นครับ แต่ว่าพ่อผมแม่ผมและผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงครับ พ่อเลยมีความฝันว่าอยากจะทำเวทีเครื่องเสียงเป็นของตัวเองครับ
หลอยผัวมาตั่วอ้าย ให้กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์ ผัวเพลอแล้วเธอเล่น ช่างเป็นไปได้แท้เด้อ ไอหลงมักเจ้าเข้าแล้วเต็มเป่าไอหลงมักเจ้าเข้าแล้วเต็มเป่า
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับ เมื่อสักครู่นี้เต้นไปแล้วร้องไปแล้วเต็มที่เลย ทีนี้เรามาฟังความรู้สึกของพี่ศิลปินดารากันบ้างนะครับ เริ่มที่พี่เอกก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เขาสื่อสารออกมาดี การเต้นก็พี่คิดเอาเองนะ ว่ามันน่าจะมาจากการดัดแปลงมาจากการฟ้อนของคนอีสาน
ใช่
แมนบอนอบักลา
ครับผม
ก็เอาฟ้อนมาใส่เต้น
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นฟ้อนเต้นแบบเนี้ย
นี่เราฟ้อนนะดนตรีมาฟ้อน ให้ตายเลยตอนแรกก็ชอบอะตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ทำไมอะ ทำไมไม่เอาอะ
บ้า
เขากล้า เขากล้า
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่แบบร้องเพลงแล้วคือเสียงเขาก็แหบๆเหมือนจะสูงไม่ถึงแต่ถึง แล้วก็มีเสน่ห์ ส่วนในเรื่องของชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าการทำคอนวอยหรือการอยู่เบื้องหลังของนักดนตรีการติดตั้งเวทีอุปกรณ์มันมีรายละเอียดเยอะมาก วันนี้อย่างอื่นพี่อาจจะช่วยไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรื่องชุดแดนเซอร์เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกช่วย
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ เชิญนะค่อมครับเชิญนะค่อม
ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับ
ชีวิตคนเราเนี่ยคนเรามีขาสองขาถ้าคุณเดินขาเดียวคุณจะเดินไม่ได้ เดินต่อไปนะครับเพื่อพ่อเพื่อแม่เราผมว่าคุณทำได้ครับ
ขอบคุณครับนะค่อม เชิญพี่ฮายเลยครับเชิญพี่ฮายเลย
ความเป็นศิลปินในตัวของหนูเยอะมากเลยนะลูกนะมันเป็นศิลปินคนหนึ่งมีความมั่นใจสูงมากนี่แหละลูกถ้าอยากเป็นศิลปินหนูต้องอย่างนี้พอดนตรีมาแล้วเราเต็มร้อยไปเลย เห็นแล้วมีความสุขเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะลูกนะเพราะราตรีนี้ยังอีกยาวไกลสำหรับหนูค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฮายครับ เชิญครับพี่ปุ้มครับ
อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเบื้องหลังในการที่จะสร้างความสุข และพี่คิดว่าเนื่องจากว่าพ่อหนูมีความฝัน และพ่อเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี ช่วงวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อพอดี แต่ว่าหนูเนี่ยสามารถช่วยพ่อได้อย่างเต็มที่ ก็คิดว่าครอบครัวเนี่ยสำคัญนะคะ ในส่วนของการร้องเพลงการแสดง พี่ว่าเรื่องของน้ำเสียงการร้อง พี่ว่าก็ยังอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของลีลาเนี่ยพี่ว่า
เอาแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ปุ้มครับ เชิญครับพี่ยงครับเชิญครับ
เต้นสวยมากน่ารักชอบ แต่ร้องเพลงวันนี้คือร้องดี เนียน เพียงแต่ว่าพลังเรายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ลูก อยากให้เอาพลังออกมาเยอะๆร้องให้มันเต็มที่ร้องให้เต็มเสียง ส่วนเรื่องชีวิตนี้พี่ดีใจด้วยนะที่คุณพ่อคุณแม่ครับที่มีลูกมีความคิดที่ดี มีความคิดที่มีความกตัญญู ต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์อยากให้ทุกคนเด็กอายุรุ่นนี้มอง น้องน้ำพุเป็นตัวอย่าง เชื่อว่าความกตัญญูนั้นพาไปสู่ความสำเร็จได้ครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ พี่บอลครับเชิญครับ
ชอบครับไม่อายทำกินไม่มีเงินน้อยดีครับแล้วก็มีความสามารถในการกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็มีความกตัญญูเหมือนที่พี่ๆเขาบอกมาว่าดูแลพ่อดูแลแม่ขอให้รักษาความดีแบบนี้ตลอดไปขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือนะครับน้องน้ำพุหมายเลข3นะครับถ้าชื่นชอบนั้นให้พิมพ์หมายเลข3และส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับมาที่ผู้แข่งขันท่านที่2นะครับไปชมเรื่องราวของเขาครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญครับ
ไม่มีโชคให้ถูกหวย
ถ้าอยากรวยให้ทำงาน
พี่เป็นหนี้ไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็นอยู่เท่าไหร่ครับ
เป็นล้าน
โอ้โหหลักล้านเลยครับ
ใช่แล้ว
เอาไปทำอะไรครับ
ซื้อรถตู้โดยสาร
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยร้องไม่เป็นเลยเนี่ย
ผมเป็นหนี้อยู่ 50,000 กว่าบาทสบายเดี๋ยวก็ใช้หมด
เป็นหนี้ไหมครับ
I don't speak Thai.
ฉันเป็นหนี้แสนกว่าบาทจ้า
พี่เป็นหนี้ไหมครับ
เป็นทั้ง300,000นะครับ
ร้องเพลงได้ไหมครับ
เมื่อแรกแย้ม เธอหยดย้อย
วิ่งวินแบบนี้เป็นหนี้ไหมครับ
ไม่อยากพูดเรื่องหนี้ครับคนเราเกิดมามีหนี้ทุกคนครับ
เป็นอยู่เท่าไหร่ครับ
พูดอย่างไม่อายนะครับ 40,000 ครับผมว่าเร็วๆนี้จะไปเอามาเพิ่มอีกครับ
เท่าไหร่ครับ
100,000
โอ้โหแสนเลยครับ
ครับผม
เขาจะไปเอามาทำอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อเพ่งนามสกุลบันดอกครับอายุ 39 ปี สู้ชีวิตไม่เคยถอยครับผมขับวินอยู่สีลมซอย 9นะครับเข้ามาปากซอยจะเจอเลยครับผมก็เป็นวินที่ถูกกฎหมายลงทะเบียนเรียบร้อยครับขับวินที่นี่10 กว่าปีแล้วครับเราอาจจะยากจนเป็นวินมอเตอร์ไซค์กลิ่นตัวเหม็นแต่เราก็สะอาดทำตัวให้ดูดีให้มีสะอาดนะครับหลักอาชีพนี้ครับเป็นอาชีพที่ดีมากๆทุกวันนี้นะครับผมขับวินเก็บตังค์เพื่อส่งให้แม่อยู่จังหวัดอุบลแม่ผมก็แก่แล้วนะครับอายุประมาณสัก 73 เป็นโรคเบาหวานเป็นมา10 กว่าปีแล้วครับต้องกินยาทุกวันฉีดยาทุกวันเช้าเย็นครับนอกจากแม่แล้วก็เป็นลูกสาวครับคือลูกสาวผมเรียนปริญญาตรีปีสุดท้ายแล้วครับผมจบป .6 แต่ว่าอาชีพวินคือส่งให้ลูกผมเรียนจบปริญญาตรีได้ผมภูมิใจครับมาดูกันเลยครับว่ายามว่างของมอเตอร์ไซค์เราทำอะไรกันมั่งไปดูเลยครับอย่างคนแรกนะครับนั่งอ่านหนังสือกีฬายิ้มแป้นแจ่มใสยามว่างที่สองนะครับคือเล่นมาคอสเล่นคลายสมองคลายเครียดไปด้วยครับค่าเวลารอผู้โดยสารส่วนคนสุดท้ายนะครับเล่นโทรศัพท์เล่นเฟซอันนี้กันแล้วเขากำลังฮิตกันเลยส่วนผม มีเวลาว่างก็คือตัดผมให้เพื่อนที่วินทุกๆคนฟรีไม่ได้เสียตังค์ผมไม่ได้หัดไม่ได้เรียนมานะครับแต่มันเป็นมาด้วยตัวเองคือพวกนี้คือเขาเป็นคนทดลองให้ผมตัดผมก็เลยเก่งทุกวันนี้เดี๋ยวผมจะแปลงโฉมผู้ชายคนนี้ให้หล่อที่สุดหน้าอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นรองทรงสูงมากกว่าครับ ผมนี่ก็ตัดผมให้ตัวเองนะแต่ว่าหัวผมมันล้านไปนิดนึงก็เลยตัดไม่เยอะเท่าไหร่ครับทุกวันนี้ที่ผมใส่ที่คาดผมไม่อยู่เพราะว่าหัวผมมันล้าน เปิดดูก็ได้ครับ ชอบตัดผมครับอยากมีอาชีพนี้ครับใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเปิดร้านตัดผมต้องไปเช่าเขาก่อนละซื้อเครื่องซื้อโต๊ะแบตเตอรี่เครื่องทุกอย่างครับเกือบแสนนะครับเสร็จแล้วครับ โอ้โหมันดูหล่อขึ้นมากเลยว่ะ นี่ถ้าผมมีเงินสัก100,000นะผมจะไปเปิดร้านตัดผมเพลงบาร์เบอร์วันนี้ผมจะไปร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาวผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็สู้เพื่อร้านตัดผมของผมสู้ครับ
ขอต้อนรับคุณเพ็งบันเดาะหมายเลข 4 ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เพ็งครับ
สวัสดีครับ
ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 14-15 ปีแล้วครับ
สิ่งที่ยากที่สุด โดยเฉพาะอาชีพของการขับวินมอเตอร์ไซค์
อาชีพวินมอเตอร์ไซค์นะครับเสี่ยงทุกที่ครับ
ครับ
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาครับขึ้นอยู่ที่ตัวเรา เราต้องระมัดระวังผู้โดยสารสำคัญที่สุดครับ
ครับ
เขาคือนายของเรา
เขาบอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์วินน่ากลัว บางทีอยู่เป็นก๊งเป็นแก๊งอันนี้มีผลไหมพี่
ไม่น่ากลัวครับไปเจอได้เลยครับสีลมซอย 9 เดินเข้าไปชี้หน้าผมเลย
ครับ
ผมจะถามว่าจะไปไหนครับ
เดินบอกพี่เพลงได้เลยไปชี้บอกว่าจะไปไหน
ได้ครับ ครับผมเรื่องกลิ่นตัว สำคัญมากครับอย่างผมเนี่ย ผมใช้ ยี่ห้ออะไรรู้ไหม
อะไรพี่
สารส้ม
ใช้สารส้ม
ครับผม
ของบ้านเราเนี่ยไม่ต้องแพง
ไม่ต้องแพงครับ
ไม่ต้องไปใช้ฉีดสเปรย์อะไรวุ่นวาย
ไม่ต้องอาบน้ำถูสบู่แต่งตัวให้มันดูแบบเข้าท่า สารส้มนานๆหน่อย ทั้งวันครับเพราะว่าตรงนี้เรายุ่งอยู่ทั้งวันเสียเหงื่อทั้งวัน
ครับ
มันจะมีกลิ่นทุกคน
ก็ต้องดูแลหน่อย
ต้องดูแลตัวเองครับ
เรื่องความปลอดภัยไม่โกง
ไม่โกง ใช่ครับตรงนี้สำคัญใช่ครับ
เราคนไทยด้วยกันนะฮะ สำคัญมากเลยนะฮะอันนี้นะฮะเขาเรียกว่าวินมอเตอร์ไซค์นะฮะใจป้ำนะครับนะฮะ แต่ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือ
คือ
พี่ชอบตัดผมมันยังไงพี่เพ่งเล่าให้ผมฟังหน่อย
อาชีพนี้ผมไม่ได้เรียนมานะครับแต่ว่าผมแบบจะดูเพื่อนเขาตัด แล้วก็มาตัดที่วิน เพื่อนบอกตัดผมให้หน่อยอ่ะ ซื้อแบตเตอรี่มาเขาคือหนูทดลองยาผม
แต่พี่บอกว่าพี่ชอบเลย
ใช่ครับอาชีพนี้ผมชอบ
ถ้าได้เงิน1 ล้านบาทไปในวันนี้พี่จะทำอะไร
ความฝันของผมอันดับแรกนะครับ
ครับ
ร้านตัดผมเพลงบาร์เบอร์
ครับ
ไม่กรุงเทพก็บ้านนอกสองที่
คือคิดว่าอย่างนั้นเอาละฮะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้งั้นสิ่งที่อยากจะบอกในฐานะที่เป็นทั้งพ่อ
ครับ
เป็นทั้งลูกกตัญญูทุกวันนี้ยังหาเงินส่งให้กับคุณแม่ทุกๆเดือน
ใช่ครับ
เดือนละ
ตอนนี้แม่ก็อยู่บ้านนอกนะครับ
ครับ
แม่ก็เป็นเบาหวาน
ครับ
ต้องฉีดยาเช้าแล้วก็เย็นจะมีน้องสะใภ้แล้วก็น้องชายคนสุดท้อง
ครับ
ต้องดูแลอยู่ผมก็ต้องส่งตังค์ตรงนี้ไปซื้อยา
ครับ
แล้วก็ไปดูแลแม่ทั้งบ้านเดือนละ 5,000 อย่างมากก็ 3,000 ถ้าไม่มียืม
ทุกวันนี้ยังเป็นหนี้
เป็นหนี้ครับ
อยู่ทั้งหมด
เป็นหนี้อยู่ 40,000 ครับตั้งแต่พ่อเสียไปปีที่แล้ว
เห็นบอกว่าจะกู้มาเพิ่มด้วย
จะไปกู้มา ทำร้านตัดผมแต่เผอิญเจอจันทร์พันดาวก็เลยมา
ตั้งใจเลย คุณผู้ชมครับถ้าต้องการเป็นกำลังใจและต้องการให้พี่เพลงเปิดร้านตัดผมนะครับด้วยพิมพ์หมายเลข 4 และส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ไอ้หนุ่มโลโซ
เอาละครับทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ครับเชิญครับ
ครับ
พี่มันโลโซ เป็นแค่กิ๊กโก บ้านนอก ไม่ก็เหมือนคนบางกอก แต่ยังมีกางเกงยีน มีเกิบผ้าใบ เก่าๆเอาไว้ใส่ตีน ใส่มันเสียจนขาดวิน หัวแม่ตีนโผล่มายิ้มแฉ่ง ไม่ใช่ไฮโซ โกโลโทโซ ไปหน่อย จิโกบ้านนอกตัวน้อยข้าด้อยเหมือนแม่งองแงง งานวัดงานวา มีหมอลำมาแสดง ก็ไปเต้นกาเต้นแห้งที่นานหมอลำหา เฮ นางเอ๋ยก่อนเคยเที่ยวงานมันนอกเข้ากรุงไปเรียนบางกอก เป็นสาวไฮโซโกเก แต่งตัวเปลี่ยวเปลี่ยว เธอเที่ยวแต่อาซีเอ โลโซลอยถ้อยไม่เท ดูหมอลำเที่ยวหนังกลางแปลง ไอ้หนุ่มโลโซ ร้องโฮจนหอบแหกแหก ได้ข่าวว่าไหปลาแดก ของนางแตกแล้ว ก่อนแต่ง เจ้าลืมนอนน้อย เฝ้าไหใช่ไหมคำแพงโทเราแค่แมงงองแงงอีกไม่นาน ก็กลายเป็นยุง เย้
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาฟังข้อคิดเห็นของพี่ๆทั้ง 6 ท่านครับ สักครู่เดียว
ผมชอบพี่อย่างนะพี่ตัดผมอ่ะ ไหนพี่ลองดูดิพี่ลองเปิดดิพี่ลองเปิดไหมพี่เปิดออกไปเลย เออ เนี่ยพี่ตัดหัวออกแล้วหัวผมไปใส่ดีกว่า